เด็กกูปั่นแล้วกูเดินไปนอกบ้านแล้วกูไปอยู่ที่ไหนสักที่เนี่ยที่แบบแม่งโล่งๆแบบเป็นโกยคล้ายโกดังอะแต่กูอยู่นอกโกดังเว้ยแล้วกูไปเจอหน้ากากอินทรีแดงอะกูตอนเด็กกูกลัวมันเว้ยอินทรีแดงมันวิ่งมาแล้วมันเดินมามันเดินช้าๆในหนังอะแล้วมันเดินมามันเดินมาเหมือนจะไล่ฆ่ากูแล้วกูก็วิ่งหนีทุกชีวิตแต่ตอนเด็ก
เหี้ยอะไรเนี่ย
กลัวหน้ากากอินทรีแดงมากเลยกูร้องไห้ได้ยัง
เล่าประสบการณ์หลอนคุณฟิล์มเจอหน้ากากอีซีแดงเกี่ยวกับเรื่องเรื่องผีอะไรผมสำหรับกูนะที่มีก็เคยดูชักกี้ใช่ปะ
เออ
เออไอตุ๊กตาผีที่นั่นน่ะกูคิดว่าตุ๊กตาที่นั่นน่ะอยู่ดีแม่งมีชีวิตขึ้นมาเองเว้ยซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นตุ๊กตาซึ่งตุ๊กตามันเยอะมากมีทั้งตุ๊กตาเด็กตุ๊กตาที่อะไรแม่งมี Angry Bird ด้วยแล้วแม่งกูโคตรกลัว Angry Bird เลยตอนนั้นน่ะกูนึกว่าสักวันแบบแม่งแม่งอยู่ดีมันจะมาฮ่ายี่ฮ่าใส่กูมันเป็นตุ๊กตาหมู Angry Bird เว้ยเขียวๆและพี่แม่งตอนนั้นอะไรแม่งบอกอะไรรู้ปะเออเนี่ยอย่าไปโยนตุ๊กตานะเขามีฤทธิ์เขามีอะไรก็ไม่รู้เฮียอะไรกูกูก็เชื่อไอสัตว์กูกลัวชิบหายเลยแล้วกูโยนพลาดด้วยทีเนี้ยแล้วแม่งแม่งแม่งบอกว่าเชฟโยนตุ๊กตาพลาดนะเชฟมึงเจ็บแล้วเขาเจ็บไอ้เหี้ยแม่งให้กูไหว้ตุ๊กตาเดี๋ยวมันจะมาฆ่านะแม่งบอกให้กูไปไหว้ไหว้หมูไอ้เหี้ยไหว้ตุ๊กตาหมู มึงก็คิด
ไอ้ควายไอ้โง่ไอ้สัตว์โง่ไอ้เหี้ย
มึงก็คิดด้วย กูไม่ได้ไหว้เว้ยกูบอกว่าไม่เชื่อตอนนั้นกูทำแบบทรงแอคเลยไม่เชื่อไอ้เหี้ยไร้สาระพอพี่เขากลับบ้านไปปุ๊บมึงรู้ป่ะกูทำไงเอาตุ๊กตาหมูเข้าห้องแล้วไปนอนกราบอยู่ มึงนึกสภาพมีคนเดินมาเห็นกูแบบสวดมนต์ให้หมูไอ้กี้เบิร์ดอ่ะ
ก็ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ก็กูกลัวมึงมึงรู้จักลูกอมจากก้าป่ะแต่ก่อนอ่ะมันจะแถมมากับแผ่นซีดีเว้ย
เออ
เอออ่ะเดี๋ยวกูเปิดให้ดูนะ
อมยิ่งอร่อย ยิ่งได้อม
โอ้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 ย
ยิ่งสนุกลูกอมกลิ่นผลไม้
พ่อ
จากก้าจนใครๆต้องร้องจ้าลูกอมอมสนุกอม
โอ้ โห
มึงเป็นเหี้ยอะไร
เพียงสองบาทเท่า
อ่ะประมาณนี้โฆษณาเนี้ยมันจะแถมมากับอ่าพวกแผ่นซีดีที่อัดตามขายตลาดอ่ะคือตอนนั้นอ่ะชอบดูนารูโตะมากเลยกูขอให้แม่ซื้อแผ่นการ์ตูนนารูโตะมาให้เว้ยกูเป็นคนเบียวนารูโตะมากแล้วนั่นคืออะไรซึ่งมันมีช็อตหนึ่งในโฆษณา
อืม เอ๊ะ
อมกลิ่นผล
เห็นไหมมันมันเหมือนนารูโตะแม่งแหกปาก
เอ๊ะ
กูอ่ะเบียวเก้าหางแล้วตอนนั้นอะกูแบบอยู่บนที่นอนแล้วนั่งดูซีดีอยู่อะไม่รู้นึกอะไรของกูอะกูแบบกูเป็นเก้าหางแล้วกูก็แบบทำทำแบบสี่ขาแล้วก็ว้าว้าแม่กู แม่กูขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ได้ยินเสียงลูก อยู่เดียว
ไอ้สัส ลูกกูเป็นเหี้ยอะไรขึ้นมา
วิ่งมาดูลูกเป็นไรลูกเปิดมาจะห้องมาเจอกูแบบสี่ขาแล้วก็
แม่เหนื่อยยิ่งเหนื่อยกับมึงไอ้สัส